เกี๊ยว โอ้ย ปาด แซ่บๆ เลยครับ เติมน้ำลงไป น้ำซุป แบบแซ่บ ใส่คะน้าสดๆ แซ่บๆ ครับผม แซ่บครับ คูณ 3 พอครับ เกี๊ยวหมูกรอบๆ แซ่บลงไปครับ ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้แซ่บๆ ครับ เกี๊ยว บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงครับผม มาครับ หมี่เกี๊ยวแดงๆ แซ่บๆ เลยครับ ซิมเบิ่ง รสชาติแดงๆ เฮา โอ้ สุดยอดครับ โอ้ย ใส่กับผักคะน้าครับมื้อนี้ แซ่บๆ เลย ฮะ หวาน หัวคะน้าแซ่บๆ ขาดพริกกี้ครับ มื้อนี้เดิก หาพริกกี้บ่ได้ เดี๋ยวคลิปหน้ากินพริกกี้กับบะหมี่แห้ง โอ้ น่าจะแซ่บครับ มื้อนี้เอาสูตรน้ำแดงๆ แซ่บๆ ไปก่อนครับ อ๋อ วางไว้ครับ โออิชิมาชิโซ โอ้เกี๊ยว โอ้หอมเกี๊ยวกุ้งหางนะ เกี๊ยวกุ้งแซ่บ โอ้หมูแดง โอ้โห โอ้ หมูย่างแซ่บเลยครับ โอ้แซ่บขนาดเลยครับ ใส่ครับหมูกรอบ โอ้โห ซีเรียลหมูกรอบนะครับ อ๋อ สุดยอด โอ้ย มาคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ